นิยายเรื่อง Zombie Sister บทที่1ดูแลทุกอย่างชายร่างเตี้ยที่มีใบหน้าเต็มไปด้วยเนื้อเดินบนสนามกรวดและตะโกนใส่ผู้คนรอบตัวเขาอย่างรุนแรง ฉันพบว่าใครขโมยคริสตัลนิวเคลียร์และโยนมันออกไปนอกฐานโดยตรง เฮ้ซอมบี้ อัญประกาศคู่ แม้ว่าเขาจะมีรูปร่างเตี้ยแต่คำพูดเหล่านี้ดูเหมือนจะมีพลังเต็มที่ คนงานที่ทำตัวคลุมเครือรีบดึงมือออกจากกระเป๋าผ้ากระสอบ และพวกเขามองดูเขาด้วยความรู้สึกผิด ก้มหน้าลง ที่มุมของทุ่งกรวดอีฟค่อยๆลุกขึ้นยืนเธอเหลือบมองชายที่คล้ายเสือโคร่งจิ้งจอกตัวปลอม แล้วก้มศีรษะลงในฝ่ามือของเธอวางหอกสีแดงอ่อน นี่คือผลึกนิวเคลียร์ในปากของมนุษย์ เมื่อ3 ปีที่แล้วไวรัสซอมบี้ได้ปะทุขึ้นเนื่องจากจุดระบาดในพื้นที่ทหารหลายจุด กองทัพของหลายประเทศล้มลงโดยตรงและประเทศเป็นอัมพาต มนุษย์แทบไม่มีอำนาจที่จะสู้กลับ และจำนวนประชากรโลกลดลงเหลือ 40 คนเปอร์เซ็นต์ แต่แล้วสิ่งมีชีวิตเหนือธรรมชาติก็มาถึง อัตราส่วนผู้ใช้อำนาจต่อคนธรรมดาประมาณ 4-6 คนโดยอาศัยอำนาจที่หลากหลายแทนที่กองทัพดั้งเดิมอย่างรวดเร็ว และเริ่มต่อต้านการบุกรุกของซอมบี้ ในเวลาเดียวกันพวกเขาสร้างฐานทัพส่วนตัวเพื่อปกป้องมนุษย์คนสุดท้าย ในขณะเดียวกันก็พบว่ามีผลึกนิวเคลียร์ที่ซ่อนอยู่ในสมองของซอมบี้ซึ่งคริสตัลนี้บรรจุพลังงานมหาศาลสามารถกระตุ้นศักยภาพของมนุษย์ได้ หากผู้มีความสามารถบริโภคในปริมาณที่พอเหมาะก็สามารถเพิ่มระดับของความสามารถ ตอนนี้มีซากซอมบี้นับพันกองรวมกันอยู่ในทุ่งกรวดเล็กๆนี้ทหารจากสนามลากพวกมันกลับไปที่ฐานแล้วกองสูงเป็นรูปร่างของเนินเขาเหมือนถุงผ้าสีน้ำเงินและสีม่วงที่โป่งพอง น่าขยะแขยงกลิ่นเน่าเสีย งานของคนธรรมดาอย่างอีฟคือการขุดผลึกนิวเคลียร์ออกจากสมองของซอมบี้ เพราะการมอบงานกลไกธรรมดาธรรมดาเช่นนี้ให้กับผู้ใช้ระดับสูงนั้นยากเกินความสามารถ อีฟลดตาสีเขียวของเธอและเคาะหัวซอมบี้อย่างเงียบๆด้วยจอบเล็กๆมีเสียงฝีเท้าลากตามมาข้างหลังเธอและจากนั้นมือของเธอก็ถูกห่อด้วยมือที่มีเหงื่อออก ดวงตาสีเขียวเงยหน้าขึ้นและพบกับดวงตาของหนูตัวเล็กบางคู่หนึ่ง เธอกระพริบตาและมีหมอกแห่งความสงสัยในดวงตาที่สวยงามของเธอหัวหน้าจาง จางหลิวเป็นผู้ดูแลที่ตะโกนเสียงดังในตอนนี้ เขาเป็นผู้ใช้ความสามารถแม้ว่าความสามารถของเขาจะค่อนข้างจืดชืดเขาสัมผัสได้ถึงพลังงานแต่ควรดูแลคนงานในลานกรวดจางหลิวจ้องไปที่ใบหน้าที่สวยงามของอีฟแม้ว่ามันจะเปื้อนฝุ่นและเลือดแต่ใบหน้าของเธอยังคงละเอียดอ่อนและเป็นประกายเหมือนดอกไม้ที่เบ่งบานในดินหินปูน ดอกไม้ที่บอบบางและไม่มีหนามรอยยิ้มบนริมฝีปากของจางลิวลึกขึ้นและเขาบีบมือของอีฟอย่างคลุมเครือและพูดว่า อีฟวันนี้คุณว่างไหมทำไมคุณไม่ อัญประกาศคู่ อีฟร้องออกมาเธอราวกับว่าเขานึกถึงในทันใดเขายกตาที่เหมือนโอปอลของเขาขึ้นและเผยรอยยิ้มอันแสนหวาน หัวหน้าจางฉันจะให้ของขวัญคุณ จางหลิวเกือบจมน้ำตายในรอยยิ้มนี้ ตามคำแนะนำของอีฟโดยไม่รู้ตัวเขายกมือขึ้นและฮัมเพลง อะไรนะ จุดจุดอัญประกาศคู่ พาต้า กลิ่นฉุนเหนียวเปียกเย็นและฉุนตกลงบนฝ่ามือของเขา จางหลิวมองลงมาอย่างไม่รู้ตัวและเห็นสมองซอมบี้ที่เน่าเสียมากนอนอยู่บนฝ่ามือของเขา มีของเหลวสีเหลืองและสีขาวหยดลงมาจากเนื้อที่เกือบจะเน่าเสีย ความคิดอันมีเสน่ห์ที่ค้างอยู่ในใจของเขาถูกปลิวไปในทันที และเขาตะโกนด้วยความตกใจ อีฟ คุณกำลังทำอะไรอยู่ จางหลิวพยายามกำจัดสมองนั้นแต่ล้มเหลวอีฟจับแน่นเขาหยุดเขามือและกดสมองที่น่าสะพรึงกลัวลงในฝ่ามือของเขาอย่างลึกล้ำ กลิ่นของอวัยวะที่เน่าเปื่อยยังคงแทรกซึมเข้าไปในโพรงจมูก จางหลิวกำลังจะพ่นมันออกมาแต่อีฟยังคงยิ้ม หัวหน้าจางมองใกล้ขึ้น ในที่สุดเธอก็ปล่อยนิ้วและปลายนิ้วสีขาวอ่อน ถูกสอดเข้าไป ใส่ลูกชิ้นเน่ากวนสมองแล้วเอานิวเคลียสคริสตัลขนาดเท่านิ้วก้อยออกมา ดูสิผลึกนิวเคลียร์นี้วิเศษมาก มันใหญ่กว่าที่โอมานพบเมื่อวานใช่ไหม คริสตัลนิวเคลียร์นั้นใหญ่มากจริงๆแต่จางหลิวไม่ได้สนใจหินแวววาวเลย เขาตกใจและสับสนจ้องไปที่อีฟอย่างโกรธเคือง ตรงข้ามเขาสาวผมแดงหน้าแดงเล็กน้อยน้ำเสียงของเธอดูเด็กและตื่นเต้น เหมือนเด็กขอเครดิต แต่ในทางตรงกันข้ามกับใบหน้าของเทวทูตโดยสิ้นเชิง มันคือมือที่ปกคลุมไปด้วยสมองและด้วยการเคลื่อนไหวเล็กน้อย พาตาปาตา สสารสีเทาที่เหนียวเนอะหนะก็ตกลงมา เมื่อมองไปที่แอ่งน้ำของสิ่งที่เน่าเสียสีแดงและสีขาวบนพื้น ใบหน้าของจางหลิวเป็นสีเขียวและสีขาว และเขาแทบจะไม่คายอาหารข้ามคืนออกมาเลย หัวหน้าจางจับไว้ อีฟค่อยๆวางผลึกนิวเคลียร์ลงในมือเปล่าของจางหลิว แต่เมื่อจางหลิวตกตะลึงเธอจึงดีดนิ้วโป้งพลิกแล้วบีบเลือดหยดหนึ่งลงบนนิวเคลียสอย่างรวดเร็ว สีแดงสดเล็กน้อยหายไปในคริสตัลอย่างน่าอัศจรรย์ และในไม่ช้าก็หายไปอย่างไร้ร่องรอย หลังจากเสร็จสิ้นทั้งหมดอีฟก็ปล่อยจางหลิวไปโดยสิ้นเชิงและยิ้ม เป้าหมายของฉันสำหรับวันนี้เสร็จสมบูรณ์แล้ว ฉันขอกลับไปได้ไหม จางหลิวยังไม่สามารถหลุดพ้นจากการสัมผัสที่เย็นและราบรื่นบนมือของเขา และการแสดงออกของเขาฉินกลู คุณ จุดจุด อัญประกาศคู่ อีฟขยิบตาให้เขาอย่างไร้เดียงสา จางหลิวอ้าปากออกและอ้าออกเหมือนปลาที่กำลังจมน้ำ และสุดท้ายก็เปลี่ยนปากด้วยความโกรธ ไปได้แล้ว หญิงสาวผมแดงพูดอย่างเชื่อฟัง แล้วเจอกันพรุ่งนี้หัวหน้าจาง เธอเดินจากไปเหมือนแสงกวางเมื่อมองไปที่อีฟใบหน้าของจางหลิวเต็มไปด้วยเมฆดำ ผู้ดูแลที่กำลังดูความตื่นเต้นนั้นเดินเข้ามา คุณยังกล้ายั่วยุเธออีกหรือ จางหลิวพูดอย่างโกรธเคือง คุณหมายความว่าอย่างไร ว่ากันว่าเสี่ยวนิซี่ที่นี่ไม่ปกติ ผู้ดูแลชี้ไปที่หัวของเขาการแสดงออกของเขาเกินจริง ฉันเคยเห็นเธอนั่งยองๆข้างซอมบี้และเลือกอวัยวะภายในของพวกมันเพื่อเล่น ประณามแม้ว่าพวกเขาจะอยู่กับคนตายทุกวันผู้ที่ต้องการริเริ่มที่จะสัมผัสชิ้นส่วนที่เน่าเสียเหล่านี้ เนื้อ แต่อีฟก็สามารถทำได้โดยปราศจากความขุ่นเคืองใดๆไม่ว่าเธอจะอายุน้อยแค่ไหนเธอก็เป็นคนทำงานที่มีประสิทธิภาพมากที่สุดในทุ่งกรวดทั้งหมด ผลึกแกนกลางที่ขุดขึ้นมาในหนึ่งวันอาจคุ้มกับคนงานธรรมดา2คน นอกจากนี้ความสมบูรณ์ของผลึกแกนกลางที่เธอขุดขึ้นมานั้นสูงมาก และถูกแย่งชิงโดยมหาอำนาจผู้บังคับบัญชาหลายคนได้รับเงินปันผลมากมายจากพวกเขา มันคือความสัมพันธ์นี้อย่างแม่นยำ แม้ว่าจางหลิวจะปรารถนาให้เธอนานๆทีไม่กล้าฟันธง จางหลิวมองที่แผ่นหลังของอีฟและดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความไม่เต็มใจ ช่างสวยงามเหลือเกิน มีโอกาสเสมอ ผู้บังคับบัญชาเกลี้ยกล่อมเขา ตราบเท่าที่เธออยู่ในฐานนี้นานแค่ไหนเธอจะอยู่ได้ไหม ฐานเต็มไปด้วยซอมบี้ที่หิวโหยและคนธรรมดาอย่างอีฟที่ไม่มีพลังจะตายหากพวกเขาออกไป จางหลิวคิดถูกเมื่อเขาคิดเกี่ยวกับมัน ใบหน้าของเขาชัดเจนและมีเมฆมากอีกครั้ง เขาเหลือบมองที่คราบบนมือของเขา และเช็ดมันให้เพื่อนของเขา ด้วยความรังเกียจ ให้ตายสิมันน่าขยะแขยง ห้องนั้นอีฟหันกลับมาเมื่อเธอได้ยินการเคลื่อนไหวก็เหลือบไปเห็นพวกเขาสองคนมองดูการแสดงออกที่น่ารังเกียจและน่าขยะแขยงของ จางหลิวเธอกระพริบตาและมุมปากของเธอค่อยๆโค้งขึ้นหลังจากนั้นก็มีเสียงหัวเราะดังออกมาจากริมฝีปากของเขา กระจายไปทั่วอากาศราวกับระฆังสีเงินกลิ้ง เธอลืมตากว้างและมองไปที่จางหลิวด้วยความสนใจ ด้วยท่าทางที่พอใจเหมือนแมวที่กินอาหารครบมื้อดอกจันดอกจันดอกจันระหว่างทางกลับไปยังพื้นที่พักผ่อน อีฟมองเห็นทหารหลายนายเดินอยู่ข้างหน้า และเอนตัวไปอย่างสบายสบาย ซอมบี้ระดับสูงนั่นถูกย้ายแล้วเหรอ ไม่มีปัญหาแน่นอนทหารทั้งหมดถูกย้ายแล้ว บ้าจริง หนึ่งในนั้นสาปแช่ง ทหารธรรมดาจะมีประโยชน์อะไรแล้วผู้ใช้พลังละแล้วคริสตัลนิวเคลียร์ละสหายกล่าวว่า อย่ากังวลพวกเขายังกลัวอุบัติเหตุว่ากันว่าด็อกเตอร์ เจียงได้นำผลึกนิวเคลียร์ในสต็อกออกไปหมดแล้วคำพูดนี้กระตุ้นความประหลาดใจของทุกคนในทันที ขณะที่การสนทนายังคงอยู่เต็มแกว่งอีฟอยู่ที่มุมถัดไปปากหยุดและหายเข้าไปในเงามืดอย่างเงียบๆในความมืดดวงตาของแมวเป็นประกายเมื่อนึกถึงสิ่งที่ทหารพูดในตอนนี้ อีฟก็ที่จะเลียริมฝีปากไม่ได้ คิ้วของเธอเย็นชาราวกับเสือชีต้าที่ซุ่มซ่อน เธอต้องการผลึกนิวเคลียร์ ปีที่แล้วอีฟมาที่ฐานนี้เนื่องจากเธอไม่ได้แสดงความสามารถในการต่อสู้ใดๆเธอจึงได้รับมอบหมายโดยตรงให้ทำงานเกี่ยวกับคูลี่ขั้นพื้นฐานที่สุด แต่ในความเป็นจริงอีฟไม่ได้ไม่มีอำนาจ พูดให้ถูกก็คือเธอเป็นหมอผีจากอีกโลกหนึ่ง เนโครแมนเซอร์สามารถควบคุมคนตายได้ รวมถึงซอมบี้ในโลกนี้ด้วยแต่อีฟไม่มีพลังเวทมนต์เพียงพอในขณะนี้และต้องจำศีลในฐานเล็กๆแห่งนี้ ในการร่วมกันไล่ตามเธออีฟพ่ายแพ้โดยบังเอิญเพื่อหลีกเลี่ยงสายตาและสายตาของศัตรู เธอถูกบังคับให้ต้องซ่อนตัวอยู่ในโลกนี้ แต่ค่าแรงฉีกพื้นที่และเวลาคือเธอสูญเสียพลังเวทมนต์ทั้งหมดของเธอ แต่โชคดีที่โลกนี้มีผลึกนิวเคลียร์สมีพลังงานมหาศาลอีฟได้ลองใช้และพบว่านิวเคลียสสามารถแทนที่พลังเวทมนต์ให้เธอได้ น่าเสียดายที่คริสตัลนิวเคลียร์ถือเป็นสมบัติล้ำค่าที่ฐาน นอกจากนี้คนทั่วไปยังขาดการเป็นเจ้าของคริสตัลนิวเคลียร์ เธอใช้เวลา1 ปีในการรวบรวมเพียงไม่กี่ครั้ง และเป็นไปไม่ได้ที่จะเติมช่องว่างเวทมนต์ โชคดีที่ทหารเหล่านั้นนำข่าวดีมาให้เธอ เมื่อนึกถึงสิ่งที่เธอได้ยินเมื่อครู่ อีฟอดไม่ได้ที่จะเลียริมฝีปากล่างของเธอ ลิ้นเล็กๆของเธอเลื่อนผ่านฟันของเธอและเธอก็หัวเราะเบาๆ ความเขียวในดวงตาของเขาแทบจะลุกเป็นไฟ ดอกจัน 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 หลังเที่ยงคืนร่างผอมเพรียวก็เล็ดลอดออกมาจากพื้นที่อยู่อาศัยอย่างเงียบๆ เธอหยุดอยู่ที่ทางแยกเผยให้เห็นใบหน้าอันบอบบางเล็กๆใต้เสื้อคลุมกว้างอีฟมองไปทางซ้ายและขวาและหลังจากยืนยันว่าไม่มีใครอยู่รอบๆเธอเธอก็กัดนิ้วของเธออย่างแรงและหยดเลือดที่ไหลพุ่งเข้าไปในความว่างเปล่า น่าแปลกที่เลือดไม่ได้ตกถึงพื้นโดยตรง แต่ลอยขึ้นไปเหมือนบอลลูนและรวมกันเป็นเส้นสีแดงตรง ปลายอีกด้านของเส้นสีแดงจมลงในความมืด ชี้ไปในทิศทางใดทิศทางหนึ่ง อีฟมองดูสถานการณ์และมีพื้นที่วิจัยของฐาน ฉันไม่รู้ว่าฐานอื่นๆจะเป็นเช่นนี้หรือเปล่าแต่ฐานนี้ดูเหมือนว่าจะมีพื้นฐานมาจากการวิจัยทางวิทยาศาสตร์เป็นหลัก คุณมักจะเห็นนักวิจัยสวมชุดขาวเดินไปมา และบางครั้งทหารก็ขนส่งซอมบี้เป็นวัตถุทดลอง หลังจากที่อีฟกำหนดตำแหน่งได้แล้ว เธอรีบวิ่งไปในความมืด เธอกำลังจะขโมยผลึกนิวเคลียร์ คริสตัลนิวเคลียร์มักจะได้รับการปกป้องอย่างเข้มงวด แต่คราวนี้เพื่อจัดการกับซอมบี้ระดับสูงที่เพิ่งเข้ามาในฐาน คริสตัลนิวเคลียร์จำนวนมากถูกนำออกจากห้องนิรภัยและนำไปยังพื้นที่ทดลอง นี่เป็นโอกาสครั้งเดียวในชีวิต อีฟร่ายสะกดรอยตามคริสตัลนิวเคลียร์ล่วงหน้าแต่เธอไม่แข็งแรงและชนกับทหารลาดตระเวนหลายคนบนท้องถนน โชคดีที่จางลิวถูกใช้เป็นข้ออ้างในการหลอกลวงอดีตอย่างราบรื่นและเธอก็ถูกพบอย่างรวดเร็วภายใต้แนวทางของสายเลือดเป้าหมายอาคารขนาดเล็กในมุมตะวันตกเฉียงใต้ของพื้นที่ทดลอง ขณะยืนอยู่ที่ประตูเธอกำลังคิดว่าจะหลอกทหารยามอยู่ข้างในได้อย่างไร จู่ๆก็มีกลุ่มคนวิ่งออกมาจากข้างใน และชายที่สวมแว่นที่ศีรษะก็ตะโกนว่า เอาซอมบี้พวกนี้ออกไป อัญประกาศคู่ ทหารหลายนายที่อยู่ข้างหลังเขาดัน กรงเหล็กขนาดใหญ่มีซอมบี้ระดับต่ำ 2-3 ตัวติดอยู่ข้างใน และพวกมันก็เอาหัวโขกกับรั้วดูบ้าคลั่งและคำรามเสียงดัง ด็อกเตอร์ เจียง ทหารคนหนึ่งมีเหงื่อออกมากพยายามจะปิดกั้นประตูกรงด้วยร่างกายของเขา ไม่ ไม่ เราทนไม่ไหวแล้วอะทันใดนั้นทหารตะโกนด้วยความตกใจ ช่วยด้วย จุดจุด อย่า ฉันถูกกัด ซอมบี้ตัวเล็กห้อยจากมือเหมือนโคอาล่า แล้วจากไปกัดเลือดทหารสามารถดูแลสิ่งอื่นได้ที่ไหน เขาโบกมือและถอยหนีอย่างหมดหวัง ใครจะรู้ว่าการล่าถอยจะเผยให้เห็นช่องว่าง และซอมบี้หลายตัวใช้โอกาสนี้ดันประตู แต่ได้ยินเสียง ปัง ประตูเหล็กกระแทกกับพื้นซอมบี้ออกแล้ว บัดซบ กัปตันคำรามทันที โจมตี จู่โจม ปัง ปัง ทหารถูกไล่ออกและซอมบี้ที่นำโดยศีรษะถูกยิงโดยตรง ระเบิดดอกไม้เลือดแต่มีซอมบี้จำนวนมากขึ้นเหยียบซากศพของมันและรีบเร่ง อีฟนั่งยองอยู่ใต้เงามุมมองดูพวกเขาโดยยกแก้มขึ้นเท้าของเธอเหยียบพื้นราวกับว่าเธอกำลังนับจังหวะอยู่ และเมื่อคลื่นกระสุนจากทหารผ่านไป เธอก็ยืนขึ้นและวิ่งไปทางพวกเขา ไม่มีใครคิดว่าจู่ๆเด็กสาวคนหนึ่งก็จะปรากฏขึ้นมาโดยไม่ทันตั้งตัว กัปตันอยู่ที่นั่นครึ่งวินาทีแล้วรีบตะโกนว่า ไปให้พ้น ด้วยซอมบี้มากมายขนาดนี้เธอกำลังติดพันความตายอยู่หรือเปล่า อัศเจรี อีฟหันหูหนวกข้ามพวกเขาและรีบตรงไปที่ซอมบี้ทหารคนหนึ่งพยายามจะเอื้อมมือไปจับเธอ แต่มีซอมบี้วิ่งเข้ามาและทำให้เขาล่าถอยโดยไม่รู้ตัว มันเป็นช่วงเวลาแห่งความลังเลใจที่ซอมบี้ได้รุมล้อมและล้อมรอบอีฟ เธอเป็นเหมือนลูกแกะที่อ่อนแอรายล้อมไปด้วยหมาป่า ก่อนที่เธอจะเคลื่อนไหวซอมบี้ที่อยู่ใกล้ที่สุดแทบรอไม่ไหวที่จะจู่โจมเธอและกัดไหล่ของเธอ มันถูกขังอยู่ในกรงเป็นเวลานานแอละมันหิวกระหายเนื้อมนุษย์มานานแล้ว ทหารหลายคนอ้าปากค้างแต่ไม่มีเสียงกรีดร้องที่คาดหวัง อีฟไม่ได้ขัดขืนและกอดซอมบี้ที่เขย่งเขย่ง การเคลื่อนไหวของเธอเบาและอ่อนโยน ราวกับอ้อมกอดอันอ่อนโยนจากคู่รัก เมื่อมองดูฉากที่เหลือเชื่อนี้ทุกคนก็มีความคิดอยู่ในใจ นี่ ถูกซอมบี้กัด อีฟไม่สนใจพวกทหารเห็นได้ชัดว่าเธอถูกซอมบี้ฉีกเป็นชิ้นๆแต่ราวกับว่าเธอไม่รู้สึกเจ็บปวดใดๆเธอค่อยๆกดมือที่เปื้อนเลือดของเธอบนหน้าผากของมัน เลือดหยดเล็กๆซึมเข้าไปในผิวหนังของซอมบี้ตามคิ้ว อีฟหลับตาลงปิดใต้ตาสีเขียวของเธอและพูดด้วยเสียงต่ำว่า ไปซะ เมื่อได้ยินเช่นนี้ซอมบี้ที่ขุดเข้าไปในตัวเธอก็แข็งกระด้างในทันใด ทันใดนั้นเธอก็ปล่อยและกอดเธออีฟหันกลับมาวิ่ง ทุกคน ทุกคน ผู้เขียนมีอะไรจะพูด ใหม่ ทางผ่านห้ามพลาด น้องๆที่สนใจกรุณาคลิกที่คอลเลกชันอีฟคลิกที่คอลเลกชันเพื่อรับสมองซอมบี้ฟรี ใบเสร็จรับเงินล่วงหน้าของแคทเมาขอเลือดฉันสักคำ อินไทม์แวมไพร์ลิลิธได้รับเลือกจากระบบและแต่งตัวเป็นนักแสดงสมทบหญิงที่ชั่วร้ายในวันสิ้นโลก ระบบคุณต้องผลักนางเอกเข้าไปในกลุ่มศพตอนนี้ ลิลิธมองไปที่นางเอกที่มีรอยแผลเป็นครุ่นคิดครู่หนึ่งแล้วพูดอย่างจริงใจ คุณขอเลือดสักถ้วยก่อนได้ไหม ระบบ อะไรนะ ระบบพบว่าวิธีการทำงานของลิลิธไม่ถูกต้อง ภารกิจที่1ขับไล่ผู้แข่งขัน นางเอกคนที่สองร้องไห้ลิลิธปลอบโยน ตามฉันมาเลือดหยดหนึ่งก็ไม่ทำให้เจ้าหลัง อย่างขมขื่น กับเขาฉันรู้สึกปลอดภัย ภารกิจที่2สารภาพกับนักแสดงนำชาย นักแสดงนำชายดูประชดประชัน ทำไมตัวผู้ตัวผู้ไม่ดีกว่าฉันหรือ ลิลิธเห็นด้วย ฉันก็คิดอย่างนั้นเหมือนกันเห็นได้ชัดว่าเขาเลือดมีกลิ่นหอมกว่าตัวเอกชาย จุดจุดปรัชนีอัญประกาศคู่ ในภารกิจสุดท้ายลิลิธต้องตายด้วยน้ำมือของซีซ่าวายร้ายตัวใหญ่ ระบบ เร็วเข้า กินเขาด้วยมีด ลิลิธวิ่งไปเพียงครึ่งก้าวและซีซ่าหยิบขึ้นมา ชายผู้มีเสน่ห์ของอีแรงแสดงความคิดถึงและพูดเบาๆว่า ท่านอาจารย์ในที่สุดท่านก็มาหาข้า ระบบ มีอะไรผิดปกติกับบทของเขา ลิลิธ โอ้เขาดื่มเลือดของฉันไปโดยไม่ได้ตั้งใจ เลือดของเธอมีพลังเวทมนต์และถ้ามนุษย์ดื่มเข้าไปมันก็จะกลายเป็นเครือญาติของมัน ระบบ หมอกแกรส .jpg